มาดูแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดเก้า กันนะครับลูกๆอ่ะมาดูนะครับแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับให้เขียนวงล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุดอ่ะเรามาดูวิธีการเปรียบเทียบนะครับทศนิยมที่น้อยที่สุดดูยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยว KRUPAO ก็จะมีเปรียบเทียบให้ไหมแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว KRUPAO เทียบให้ดูนะครับวิธีการเทียบนะครับขั้นแรกเลยคือให้หนูดูจำนวนนับด้านหน้าก่อนลูกอ่ะ KRUPAO วงให้ดูก่อนให้ดูจำนวนนับด้านหน้า ด้านหน้าจุดก่อนมีเลขอะไรบ้างหกเลขเก้าเลขเก้านะครับ จำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับถ้าหนูดูที่จำนวนนับด้านหน้าเลยนะครับไม่ต้องดูที่เลขหลังจุดนะครับถ้าหนูเห็นไหมเลขหกเลขเก้าเลขเก้าจะเห็นว่าเลขไหนน้อยสุดครับคือเลขอะไรลูกเลขหกอ่าข้อแรกตอบได้เลยครับก็ หกจุดเก้าศูนย์ น้อยกว่าเพื่อนนี่เสร็จแล้วเห็นไหมอ่ามาดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปให้ดูที่เลขหน้าจุดก่อนนะครับอ่าหน้าจุดเป็นเลขสิบห้าไอ้นี่ก็เลขสิบห้าไอ้นี่ก็เลขสิบห้าเอาละเท่ากันหมดทั้งสามตัวเลยข้อสองงั้นเราไปดูที่เลขหลักส่วนสิบก่อน อ่าเราดูทีละหลักนะครับเราไปดูทีละหลักเราดูหน้าสุดแล้วเรามาดูเลขหลังจุดทีละหลัก KRUPAO เริ่มจากหลักส่วนสิบก่อนนะลูกดูทีละหลักนะดูทีละหลักที่ KRUPAO ขีดไว้เลยนี่มีเลขอะไรบ้างดูเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับมีเลขสี่เลขสามเลขหกเลขไหนน้อยสุดครับสี่ สาม หกดูทีละหลักครับดูเลขหลังจุด อ่าหนึ่งตำแหน่งก่อนดูเลขหลังจุดที่ตัวแรกเลยก็คือเลขตัวแรกเลยเนี่ยเนี่ยคือเลขสี่เนี่ยคือเลขสามนี่คือเลขหกเลขไหนน้อยสุดครับเราต้องการทศนิยมที่น้อยสุดคือเลขสามวงเลยครับไม่ต้องเสียเวลาดูตัวอื่นแล้ววงได้เลยเห็นไหมเลขสามน้อยกว่าเพื่อนวงได้เลยจบแล้วอ่าง่ายๆแบบนี้เลยเวลาดูให้ดูจากด้านหน้าไปหาด้านหลังอ่าจากหน้าลงมาหลังอ่าข้อสามครับวงตัวหน้าก่อน จนนับด้านหน้าก่อนเป็นเลขแปดอันนี้ก็เป็นเลขแปดอันนี้ก็เป็นเลขแปดอ่าหนูดูครับ ต่อไปครับตัวเลขหลังจุดตัวแรกครับเป็นเลขศูนย์เป็นเลขศูนย์อันนี้เป็นเลขหนึ่งเอาละอันไหนมากกว่าเพื่อนอันไหนน้อยที่สุดครับบอกไม่ได้ใช่ไหมแต่เรารู้ว่ามากที่สุดคือตัวนี้อันนี้ตัดทิ้งเพราะว่าอันนี้เป็นเลขหนึ่งทั้งที่เพื่อนยังเป็นเลขอะไรอยู่ครับยังเป็นเลขศูนย์อยู่ถูกไหมอ่ายังน้อยแต่อันนี้เป็นเลขหนึ่งแหละอ่าอันนี้คือมากกว่าเพื่อนแล้วตัดทิ้งไปเลยนะครับเราเทียบสองตัวนี้ต่ออ่าเมื่อเทียบหลักแรกมันยังเป็นศูนย์เท่ากันเห็นป่ะเลขยังเป็นศูนย์เท่ากันเราไปเทียบหลักต่อไปครับหลักส่วนสิบยังเท่ากันไปเทียบหลักส่วนร้อยลูกอ่าไอ้นี่เป็นเลขหนึ่งไอ้นี่เป็นเลขอะไรครับเลขศูนย์อ่าซึ่งหนึ่งกับศูนย์ใครมากกว่าลูกหนึ่งกับศูนย์ใครมากกว่าเอ้ยขออภัยครับหนึ่งกับศูนย์ใครน้อยกว่าลูกก็ต้องเลขอะไรครับก็ต้องเลขศูนย์ใช่ไหมเนี่ยศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์น้อยกว่าอยู่แล้วก็วงเลยเจอแล้วก็วงเลยเห็นไหมแสดงว่าเลข แปดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง น้อยที่สุดนะครับอ่า ต่อไปข้อสี่นะครับเหมือนเดิมครับเริ่มต้นวงจำนวนนับด้านหน้าก่อนหน้าจุดก่อนเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอ่าเมื่อวงแล้วมาทำมาดูเลขหลังจุดตำแหน่งที่หนึ่งก่อนอ่าเลขหลังจุดตำแหน่งแรกเลยคือเลขเจ็ด ไอ้นี่เลขแปดไอ้นี่เลขเก้าเอาง่ายๆเลยเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเอาไหนน้อยสุดครับเพราะเขาต้องการทศนิยมที่น้อยสุดเลขไหนครับลูกเจ็ด แปด เก้าอ่าเลขอะไรลูกเลขเจ็ดถ้าเจอแล้ววงเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาดูตัวอื่นจบนะครับเรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็สามารถได้แล้วเห็นไหมล้อมรอบทศนิยมที่น้อยที่สุดนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับอ่าดูดูนะครับเป็นราคาข้อสองนะครับเติมคำตอบราคาน้ำมันต่อลิตรนะครับถามว่าราคาอันไหนมีราคาน้อยที่สุดเหมือนครูเปาดูครูเปาให้วงจำนวนนับด้านหน้าก่อนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบหกดูแค่จำนวนนับด้านหน้าก่อนนะลูกอันไหนราคาน้อยสุดตอบเลยแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า เพราะมีแค่ ยี่สิบจุดแปดสี่ บาทเห็นไหมครับตอบได้เลยอ่าอันไหนราคาน้อยสุดครับตอบว่าแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า ตอบชื่อแก๊สนะครับไม่ได้เอาเลขมันมาเขียนนะไปแล้วนะครับอ่ะต่อไปอันไหนราคามากที่สุดดูเลขข้างหน้าครับเทียบกันอันนี้ไปแล้วนะครับครูเปาตัดทิ้งนะอ่ะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะอันนี้ตัดทิ้งใช่ไปแล้วขีดไปเลยก็ได้เดี๋ยวงงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหกดูแค่เลขจำนวนนับด้านหน้าจุดก็พอลูกอ่าเห็นไหมมียี่สิบแปดมากที่สุดกว่าเขาแสดงว่าไอ้นี่แพงสุดนะครับก็คือแก๊สโซฮอล์เก้าห้าอ่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้ามีราคามากที่สุดนะครับอ่าครูเปาขีดทิ้งใช้ไปแล้วนะครับต่อไปเขาบอกว่าข้อสามนะลูกอะไรมีราคามากกว่าแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ แต่น้อยกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอ่าอะไรที่อยู่ระหว่างกลางราคามากกว่าคือแพงกว่าแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแพงกว่า อี ยี่สิบ ก็คือแพงกว่า ยี่สิบห้า บาทจุดเจ็ดสี่ บาทแพงกว่า อี ยี่สิบ แต่น้อยกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด อยู่ไหนลูกเก้าสิบเอ็ดคือด้านบนน้อยกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดอ่ามากกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ แต่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเนี่ยอยู่ระหว่างกลางระหว่างกลางอันนี้นะลูกอ่าแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ คือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ มากกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ แต่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด อันไหนที่อยู่ระหว่างกลางครับอ่าน่าจะเจออันนี้อันเดียวเนาะดีเซลนะครับก็คือดีเซลเป็น ยี่สิบหกจุดสามเก้า ก็คือมากกว่าแก๊สราคามากกว่าแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ แต่น้อยกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับก็เป็นดีเซลเรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับมาข้อสามต่อไปเลยครับอ่าอันนี้มีวิธีการเปรียบเทียบทศนิยมให้อย่างที่ครูเปาอธิบายไปตอนแรกๆนะก็คือวิธีการเปรียบเทียบนะครับก็คือหนึ่งให้ดูที่จำนวนนับด้านหน้าอย่างที่ครูเปาบอกเห็นว่าครูเปาบอกว่าให้ดูเลขหน้าจุดเลยเนี่ยถ้าเลขสามกับเลขห้าตัดสินเลขอะไรมากกว่ากันครับอ่าอันเลขไหนมากกว่ากันครับก็ตอบว่าเลขอะไรลูกเลขห้าเลยเห็นไหมไม่ต้องสนใจที่ตัวหลังถ้าเลขหน้าจุดเนี่ยมันเปรียบเทียบกันได้คือมันไม่เท่ากันหนูสามารถตัดสินได้เลยเนี่ยอย่างสามกับห้าเห็นไหมห้ามากกว่าหนูไม่ต้องไปดูที่เลขด้านหลังให้วุ่นวายนะครับหนูตัดสินได้เลยนะครับเก้า ห้ามากกว่าสามตอบได้เลยนะครับอ่าวิธีแรกนะครับวิธีที่สองถ้าเลขด้านหน้ามันเท่ากันละเลขด้านหน้ามันเท่ากันให้เราไปดูเลขที่อยู่หลังจุดตัวแรกก่อนให้ไล่ไปทีละตัวนะครับเวลาเทียบเลขหลังจุดนะครับถ้าเลขจำนวนนับด้านหน้าเนี่ยมันเท่ากันเลขหน้าจุดเท่ากันให้หนูไล่ไปทีละตัวไม่ใช่กระโดดไป เรื่อยๆเลยให้ไม่ใช่กระโดดไปเป็นกลุ่มเลยให้หนูไล่ทีละตัวอ่าไล่ตั้งแต่เลขหลังจุดตัวแรกก็คือเลขเจ็ดไอ้นี่เลขหกอ่ะเลขไหนมากกว่ากันครับเลขเจ็ดมากกว่าก็แสดงว่าฝั่งนี้มากกว่าโดยที่หนูไม่ต้องไปสนใจตัวต่อไปเห็นไหมถ้ามันตัดสินได้ก็คือตัดสินได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจตัวด้านหลังมันอีกนะครับเออเห็นไหมให้ดูทีละตัวเทียบแบบนี้เลยเทียบตัวต่อตัวเลยเลขหลังจุดอะลูกอ่าต่อไปถ้าแบบนี้ ไอ้นี่ห้าเลขหน้าจุดเท่ากันแล้วและเลขตัวแรกเห็นไหมครับเป็นเลขเจ็ดอ่าเลขหลังจุดตัวแรกเป็นเลขเจ็ดเท่ากันไหมครับเท่ากันยังตัดสินไม่ได้ไปดูเลขหลังจุดตัวที่สองกันอ่านี่เลขสามไอ้นี่ก็เลขอะไรครับเลขสามเท่ากันไหมลูกเท่ากันไหมเท่ากันถ้าเท่ากันไปดูเลขหลังจุดตัวต่อไปก็คือตำแหน่งที่สามไปเลยไอ้นี่เลขห้าไอ้นี่เลขอะไรครับไอ้นี่เลขสองเห็นไหมครับห้ามากกว่าสองแสดงว่าฝั่งฝั่งซ้ายมือเรามากกว่าเห็นไหมเรียบร้อยให้ดูเทียบตัวต่อตัวแบบนี้เลยนะครับนี่คือเทคนิคในการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับย้ำนะครับครูเปาบอกให้เทียบเลขหลังจุดนะให้เทียบตัวต่อตัวเลยถ้าเจอปุ๊บตัดสินใจเลยโดยที่ไม่ต้องดูตัวหลังแต่ถ้ายังไม่เจอหนูก็ต้องดูหลักถัดไปเรื่อยๆถ้ามันยังเท่ากันเรื่อยๆหนูก็ต้องดูหลักถัดไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยนะครับอ่า ต่อไปนะครับวิธีการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับถ้าหนูกลัวงงก็เช่น ห้าจุดแปด อันนี้มันเป็น ห้าจุดหกเก้าเก้า หนูอาจจะเติมศูนย์ก็ได้นะครับเติมศูนย์ได้ไม่ผิดครูเปาบอกแล้วว่าเติมศูนย์หลังทศหลังจุดทศนิยมได้เลยเพราะว่าศูนย์ถือว่าไม่มีอะไรครับไม่มีค่าเติมไปก็ยังได้ค่าเท่าเดิมนะเท่ากับตัวเดิมนั่นแหละนะครับเวลาเทียบเหมือนเดิมครับให้ดูที่จำนวนนับด้านหน้าก่อนครูเปาย้ำนะไอ้นี่เลขห้าไอ้นี่ก็เลขห้าจำนวนนับหน้าจุดนะครับอ่าเลขหน้าจุดเท่ากันเราไปดูเลขเลขตำแหน่งแรกก่อนอันนี้เลขแปดไอ้นี่เลขอะไรครับไอ้นี่เลขหกเห็นไหมแปดกับหกอ่าดูที่หนึ่งตำแหน่งก่อนเห็นไหมแปดมันมากกว่าอะไรลูกแปดมากหกตอบได้เลยโดยที่ไม่สนใจด้านหลังเห็นไหมต่อให้ด้านหลังมันเป็นเลขเก้าแต่จะอ่าแต่ถ้าเราเราเจอเลขที่อยู่ด้านหน้ามาเนี่ยมีค่าไม่เท่ากันแล้วอันไหนมีค่ามากกว่าตัดสินใจเลยโดยที่ไม่ต้องสนใจหลักถัดไปนะครับเห็นไหมแปดมากกว่าหกครูเปาก็ตอบได้เลยว่า ห้าจุดแปด มีค่ามากกว่า ห้าจุดอะไรครับมีค่ามากกว่า ห้าจุดหกเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้คือวิธีการ เปรียบเทียบทศนิยมที่ถูกต้องนะลูกอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าอันนี้ครูเปา test เฉยๆนะ ครูเปา test เฉยๆนะลูกอ่า แปดจุดห้าหก กับ แปดจุดห้าหกสอง ครูเปาเทียบนะเริ่มต้นครูเปาเทียบที่ เลขหน้าจุดก่อนเป็นเลขแปดอันนี้ก็เป็นเลขแปดอ่ะค่อยๆเทียบครับเลขหลังจุดตัวแรกเป็นเลขห้าอ่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตัวแรกเป็นเลขห้าเท่ากันนะครับยังเทียบไม่ได้ไปเทียบหลักต่อไปครับเลขหกอันนี้ก็เลขหกนะครับเห็นไหมเท่ากันไหมหลักต่อไปก็เท่ากันนะครับก็ยังเทียบไม่ได้หนูก็ต้องเทียบหลักต่อไปแต่เห็นว่าไอ้ตรงนี้เป็นเป็นโหว่แล้วถ้าโหว่แล้วนะครับมันหมดแล้วก็คือเนี่ยหนูก็เติมศูนย์ได้เลยเพราะว่าศูนย์สามารถเติมด้านหลังได้เลยลูกเห็นไหมไอ้นี่ศูนย์แต่ไอ้นี่อะไรครับไอ้นี่สองอันไหนมากกว่ากันครับสองมากกว่าศูนย์แสดงว่าฝั่งนี้มากกว่าเรียบร้อยครับเติมเครื่องหมายน้อยกว่าเพราะฝั่งขวามือมีค่ามากกว่าฝั่งซ้ายมือนั่นเองเห็นไหมก็ตอบว่า แปดจุดห้าหก เนี่ยมีค่าน้อยกว่า แปดจุดห้าหกสอง เห็นไหมครับเทียบแบบนี้เลยนี่คือวิธีที่ถูกต้อง นะครับอ่าต่อไปนะครับอ่าดูมาดูแบบฝึกหัดของเราเริ่มที่ข้อสามนะครับขอให้เขียนทศนิยมสามจำนวนที่มีค่ามากกว่า หกจุดหกเก้า แต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ดห้า อ่ามากกว่า หกจุดหกเก้า แต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ดห้า หนูอาจจะไล่ไปก็ได้นะครับ สามจำนวนเท่านั้นนะลูก อ่า เช่น หก จุดอะไรครับ หกจุดหกเก้า ก็อาจจะเป็น หกจุดเจ็ดศูนย์ เห็นไหม น้อยกว่า เจ็ดห้า เพราะถึงเทียบ หก กับ หก เท่ากัน เจ็ด กับ เจ็ด เท่ากัน ไอ้นี่ ห้า ไอ้นี่ ศูนย์ เห็นไหม เออ เนี่ย หกจุดเจ็ดศูนย์ หกจุดเจ็ดหนึ่ง หกจุดเจ็ดสอง ได้หมดเลย หกจุดเจ็ดสาม หกจุดเจ็ดสี่ ได้หมดเลยครับ อ่า หนูก็ใส่มาเลยนะครับ ที่ สามจำนวนที่มีค่ามากกว่า หกจุดหกเก้า แต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ดห้า อ่า ต่อไปครับ ข้อสี่ เขียนทศนิยม ห้าจำนวนที่อยู่ระหว่าง สามจุดสอง และ สามจุดสองหนึ่ง นะครับ ที่อยู่ระหว่าง สามจุดสอง และ สามจุดสองหนึ่ง แสดงว่ามันต้องเพิ่ม อ่า อาจจะต้องเพิ่มไปนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ที่อยู่ระหว่าง สามจุดสอง หมายความว่าอยู่ระหว่างนี้ก็ต้องมากกว่า สามจุดสอง แต่น้อยกว่า สามจุดสองหนึ่ง ห้าจำนวนนะลูก หนูอาจจะเติมตรงนี้ไปนะลูก อ่า หนูอาจจะเติมตรงนี้ไปเนี่ย ก็จะได้เป็น สามจุดสองศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม เติมไปเลยนะครับ เติมไปเลย เติมไปเลยได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สามจุดศูนย์ เอ้ย ขออภัยครับ สามจุดสอง ต้องมากกว่า สามจุดสอง สิ สามจุดสองศูนย์สอง นะครับ ง่ายๆเลย มาช่วยกันดูนะครับ สามจุดสองศูนย์สาม นะครับ ห้าตัวเนาะ เยอะมาก สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ตามด้วยศูนย์อะไรครับ ศูนย์ห้า หนูจะเห็นไหมครับว่าทุกตัวเนี่ยมันมีค่ามากกว่า สามจุดสอง อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าครูเปาเขียน สามจุดสอง เนี่ย อ่า ถ้าหนูเห็นนะ ครูเปาเขียน สามจุดสอง เนี่ย ความหมายคือครูเปาเติมศูนย์ได้ มันก็คือ สามจุดสองศูนย์ศูนย์ เห็นไหม มันคือ สามจุดสองศูนย์ศูนย์ เลย แต่ที่ครูเปาเขียนเนี่ย มันมากกว่าทุกตัวอยู่แล้ว ก็เป็น สามจุดสองศูนย์หนึ่ง สามจุดสองศูนย์สอง สามจุดสองศูนย์สาม สามจุดสองศูนย์สี่ สามจุดสองศูนย์ห้า เห็นไหม และไม่เกิน และมีค่าไม่เกิน สามจุดสองหนึ่ง ด้วย เพราะว่าอะไรลูก ถ้าหนูเขียนหนูดูเทียบดูได้เลยนะ สามจุดสองหนึ่ง หนูเห็นไหมครับว่าค่าตรงนี้เนี่ย ค่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรลูก เห็นไหมว่าสองเนี่ย ตำแหน่งเลขตำแหน่งแรกเนี่ยเท่ากันก็จริงนะครับ เห็นไหมเลขหลังจุดตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเท่ากันเป็นเลขสองเท่ากัน แต่ดูดูเลขตำอ่าดูดูเลขตำแหน่งที่สองนะลูก หรือหลักที่สอง หลักส่วนร้อยอะลูก เห็นไหม อันนี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์ เห็นป่ะ ทุกอันเป็นศูนย์หมดเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมที่ครูเปาเขียนทุกอันเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าแต่เนี้ยเป็นเลขหนึ่ง เห็นไหมครับ หลักส่วนร้อยเป็นเลขหนึ่ง แสดงว่าไอ้ สามจุดสองหนึ่ง เนี่ยมากกว่าทุกตัวที่ครูเปาเขียนเป็นจริง ซึ่งเป็นจริงเพราะเราต้องการค่าข้อมูลห้าจำนวนที่อยู่ระหว่างมากกว่า สามจุดสอง แต่น้อยกว่า สามจุดสองหนึ่ง นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคนะครับ อ่า หรือถ้าใครงงนะครับ หนูอาจจะเติมให้มันเท่ากับเพื่อน หนูเห็นไหมว่าครูเปาเขียนกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่ง หนูอาจจะเติมให้เป็นสามตำแหน่งเท่าเพื่อน ถ้าครูเปาเติมนะครับ หนูก็จะได้เป็นอะไรครับเนี่ย สามจุดสองศูนย์ศูนย์ อยู่ระหว่างกลางระหว่าง สามจุดสองศูนย์ศูนย์ กับ สามจุดสองหนึ่งศูนย์ เห็นไหม พอครูเปาเติมศูนย์ไปนะ ครูเปาสามารถเติมศูนย์ด้านหลังได้ เพราะว่าเติมไปแล้วสามารถตัดทิ้งก็สามารถมีค่าเท่าเดิมนะครับ เห็นไหม หนูจะเห็นชัดเจนเลยนะ สามจุดสองศูนย์ศูนย์ กับ สามจุดสองหนึ่งศูนย์ แสดงว่าค่าที่อยู่ระหว่างกลางได้แก่ สามจุดสองศูนย์หนึ่ง สามจุดสองศูนย์สอง ถึง สามจุดสองศูนย์เก้า เลยนะครับ ไล่ไปได้เลยนะครับ แต่เขาต้องการห้าจำนวนเราเขียนแค่ห้าจำนวนพอเนาะ โอเค หนูน่าจะเข้าใจตรงนี้ มันจะใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเนาะในเรื่องทศนิยมโอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ติดตามชมคลิปถัดไปของ KRUPAO ได้เลยแบบหัด เจ็ดจุดสิบ ในคลิปหน้านะครับ